จะมีเรื่องแก้112ไหมคะ
โอ้โหผมเป็นทหารผมไม่เคยที่ผมเดือดร้อน112ถ้าคุณไม่ปากหมาให้อย่างคุณจะไปเดือดร้อนเรื่องอะไรอย่างผมพูดกับคุณแม่ผมก็เสียงดังผมเป็นคนพูดเสียงดังแต่มีสาระแล้วไม่ก้าวร้าวนะคุณเห็นไหมผมกับเท้งเป็นไงถ้าผมคุมอารมณ์ไม่อยู่นะวันนั้นนะผมอาจจะลุกขึ้นมาเตะไปแล้ว
ท่านคิดยังไง ตอนแรกคนเข้าใจว่าท่านคือหัวหน้าพรรคแต่พอมีการสมัครเข้าไปปั๊บกลายเป็นว่าท่านเป็นปาร์ตี้ลิสต์เบอร์10ตอนนี้ลาออกไป1คนท่านก็ต้องเป็นปาร์ตี้ลิสต์เบอร์9ถูกไหม
ครับ ครับ
คำถามของสังคมก็คือมองว่าตกลงใครคือคนคุมพรรคตัวจริงท่านขึ้นมาเพื่อมาเป็นแค่ภาพลักษณ์ที่จะเป็นหัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกแต่คนคุมจริงๆคือคนอื่นที่ทำพรรคมาแล้วหรือเปล่า
ครับ เอาแบบนี้คำถามคุณเมย์ดีมากผมจะอธิบายให้ประชาชนฟังนะครับ คือหนึ่งเนี่ยผมเนี่ยเป็นทั้งหัวหน้าพรรค
ค่ะ
ผมเป็นทั้งแคนดิเดตนายก ผมถามว่าคนเป็นแคนดิเดตนายกจำเป็นต้องเป็นสสไหม
ไม่จำเป็น
คราวนี้นโยบายผม4ข้อ
ค่ะ
1. โครงการสร้างรถไฟความเร็วสูง 2. โครงการเชื่อมทะเลอันดามันอ่าวไทยโอเชียนลิงก์ 3เนี่ยคือการแก้กฎหมายทุจริตเป็นประหารชีวิตทั้งผู้ให้ผู้รับแล้วก็โทษประหารชีวิตโทษขังไม่มีการลดโทษ4เนี่ยปรับปรุงกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำต้นน้ำคือตำรวจปลายน้ำคือกรมราชทัณฑ์ ผมก็เลยแบ่งงานว่า ปาร์ตี้ลิสต์1ถึง9เนี่ย ถ้าเราได้เป็นเสียงข้างมากเข้าไปเป็นรัฐบาล1ถึง9ต้องรับผิดชอบผลักดันกฎหมายข้อที่3ที่4เพราะข้อที่4เนี่ยคือการแก้กฎหมายประหารชีวิตโทษทุจริตเป็นประหารชีวิตแล้วก็ไม่มีการลดโทษปรับปรุงกระบวนการยุติธรรมมันเป็นหน้าที่ของนิติบัญญัติ
ค่ะ
ส่วนผมเองนะผมไม่มีความถนัดในด้านหน้านิติบัญญัติผมก็บอกว่านั้นผมรับผิดชอบข้อ1ข้อ2ก็คือการผลักดันเมกะโปรเจกต์เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจทั้งมหภาคจุลภาคซึ่งอันเนี้ยผมเชื่อว่าถ้าคนฟังผมแบบไม่มีอคติเนี่ย มันเป็นการวางแผนเลย นะผมก็บอกลูกน้องไอ้ลูกน้องไอ้คนในพรรคมันก็ถามว่าโหหัวหน้าคิดแบบนี้แล้วคิดแล้วว่าเราจะได้ถึงอ้าวเปล่าเราออกนโยบาย4ข้อนี้เป็นนโยบายของพรรคเราก็ต้องคิดว่าเราต้องเข้าไปทำไม่ใช่เราออกนโยบายซะสวยหรูแล้วเรารู้แก่ใจว่าเฮ้ยเราสู้ได้แค่ 3-4 คนหรือ2คนมันก็เป็นการหลอกประชาชนแต่นี่ผมกำลังแสดงจุดยืนว่าผมมั่นใจว่า4ข้อผมจะโดนใจให้ประชาชนส่วนใหญ่เลือกพรรคเศรษฐกิจแล้วผมก็แบ่งงานแล้วเพราะคุณเมย์เห็นนะไอ้พรรคการเมืองเนี่ยพอมันเป็นพรรคมีเสียงข้างมากเมื่อไหร่มันทะเลาะกันเรื่องอะไรไอ้ปาร์ตี้ลิสต์เบอร์ต้นก็จะมาเป็นรัฐมนตรี
ค่ะ
แต่ผมไม่ผมมีกฎเหล็กแล้วว่าไอ้เบอร์1ถึง9เนี่ยถือว่าพรรคเนี่ยให้สิทธิ์แล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะต้องไปทำหน้าที่นิติบัญญัติยกเว้นถ้าคุณแก้กฎหมายข้อ3ข้อ4เสร็จตามนโยบายพรรคแล้วคุณจะกลับมาเป็นบริหารไอ้นั้นค่อยว่ากันนั่นเป็นเรื่องอนาคตแต่อันแรกคือคุณต้องผลักดันข้อ3ข้อ4 ไอ้ส่วนผมเนี่ยผมอยู่เบอร์10ผมเป็นฝ่ายบริหารเพราะยังไงผมไปเป็นบริหารผมก็ต้องลาออกจากปาร์ตี้ลิสต์ใช่ไหมแล้วก็
ค่ะ
ผมไปผลักดันข้อ1ข้อ2คือโครงการเมกะโปรเจกต์ผมถือว่าอันนี้เป็นยุทธศาสตร์ของพรรค
ค่ะ
เพราะว่าถ้าผมไม่อยู่เบอร์หนึ่งแล้วผมได้คนเดียวผมทำอะไรได้คุณเมย์ถ้าเกิดว่าประชาชนส่วนใหญ่เลือกผมให้ผมอยู่เบอร์20ก็ได้เพราะถ้าผมแลนสไลด์ผมได้200ที่นั่งคนเลือกผมเป็น10 ล้านเสียงอ่ะ
ค่ะ
ทำไมมันจะไม่ถึงผมต้องการเสียงข้างมากคือ180ถึง200
คะแนนเท่าไหร่ 200 เสียงไป180ถึง 200 เสียง
อันนี้ไม่ใช่ความเพ้อฝันผมคิดตามนโยบายของผม
ค่ะ
นโยบายของผมเนี่ยทำเมกะโปรเจกต์ระดับโลก คุณแก้กฎหมายทุจริตนะไปเป็นโทษประหารทั้งผู้ให้ผู้รับไม่มีการลดโทษคุณคิดว่าใครจะร่วมกับผมเพราะฉะนั้นถ้าผมเป็นเสียงข้างมากคนที่มาร่วมกับผมก็ต้องทำตามแกนทำตามนโยบายของผมเป็นหลักผมคิดตรงไปตรงมาคุณเมย์
ค่ะ
ผมไม่ได้มีอะไรซับซ้อนถ้าผมทำนโยบายขนาดนี้แล้วในใจผมนะคิดว่าผมได้4เสียง5เสียงผมโกหกประชาชนนะผมมั่นใจว่านโยบายของผมโดนใจประชาชนและผมคิดมุมกลับว่าประชาชนบอกเฮ้ยไอ้พรรคนี้เข้าท่าเว้ย นั้นต้องเลือกมันเยอะๆก็การเลือกเยอะๆเนี่ยผมเชื่อว่าปาร์ตี้ลิสต์ผมอาจจะได้ถึง30ด้วยถ้าคนเขาจะเลือกคุณนะยังไงเขาก็เลือก 50% ยังไม่รู้จะกาให้ใคร
อันนี้จากโพล
อาจากโพลอ่ะ
ที่บอกยังไม่รู้จะเลือกใคร
แล้ว 75% เนี่ยไม่เลือกคนสสเก่าแน่อันนี้คือโพลอ่ะผมไม่ได้ make ขึ้นมาเองคุณเมย์คิดว่าผมจะฝันไม่ได้เพราะว่านโยบายผมอะคุณเมย์เอาพูดกันแบบยุติธรรมเลยนะพรรคการเมืองที่ลงคะแนนตอนนี้มีพรรคไหนที่มีโครงการหาเงินหรือปราบคอร์รัปชันอย่างผมเมกะโปรเจกต์ผมเนี่ยเรารู้อยู่แล้วเรามีหนี้3ก้อน หนี้ครัวเรือนหนี้สาธารณะหนี้ภาคประชาชน
ค่ะ
หนี้สาธารณะของรัฐบาลเนี่ย 12.6 หนี้ครัวเรือนของประชาชน 16.4 หนี้ของเอกชนหรือนักธุรกิจ 25 ล้านล้านเป็น 55 ล้านล้าน คุณเมย์เข้าใจไหมว่าตอนนี้ถ้าคุณไม่เอาเมกะโปรเจกต์ระดับโลกนี่มาเนี่ยคุณไม่มีทางที่คุณจะเอาหนี้ตัวนี้ออกแล้วถ้าคุณไม่เอาหนี้ตัวนี้ออกประเทศเราจะล้มละลายทางการคลัง
ค่ะ
เอาอย่างข้อแรกผมเนี่ยรถไฟความเร็วสูงเนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่าไอ้รถไฟความเร็วสูงเนี่ยมันเป็นยุทธศาสตร์ของจีนซึ่งจีนเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเขาเป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งทางเศรษฐกิจตอนนี้ของโลก เขาเรียกว่าโครงการอีต้าอีลู่หรือ One Belt One Road หรือหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางตอนนี้มันมาถึงเวียงจันทร์แล้ว แล้วก็มีแผนมาจากเวียงจันทร์เนี่ยเขาจำเป็นต้องผ่านเราเพื่อเข้าไปที่พม่าอินเดียออกไปตะวันออกกลางลงใต้เพื่อที่จะไปเชื่อมกับมาเลเซียซึ่งสร้างรถไฟเสร็จแล้วลงไปที่สิงคโปร์แล้วก็จะเชื่อมกับอินโดนีเซียโดยเขาจะทำไอ้สะพานแบบมาเก๊าจูไห่
ค่ะ
คราวนี้ ผมเนี่ยก็เลยเอาโครงการนี้ขึ้นมาเพราะอะไรฮะถ้าเริ่มก่อสร้างคุณเมย์คิดดูได้ว่ามันจะมีการซื้อวัสดุอุปกรณ์เท่าไหร่
อืม
อิฐหินปูนทรายเหล็ก
ค่ะ
สองเนี่ย ต้องมีการจ้างงานกี่แสนอัตรา นะฮะ แล้วที่ผมทำเนี่ยคือผมจะกำหนดเลยว่าไอ้เส้นทางรถไฟความเร็วสูงเนี่ยเมื่อลากจากเวียงจันทร์เข้าหนองคายเข้ากรุงเทพฉีกไปทางตะวันตกเข้าไปทางภูน้ำร้อนเมืองกาญลงมาจากเชียงรายเชียงใหม่เข้าจังหวัดตากเข้าเมียวดีทะลุพม่าออกอินเดียลงมาภาคตะวันออกระยองจันทร์ชลบุรีไปที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ IEEC ลงใต้เพื่อไปมาเลเซีย สองข้างทางผมจะกำหนดเป็นนิคมเกษตร
อือฮึ
กับนิคมอุตสาหกรรมนิคมอุตสาหกรรมนิคมเกษตรเนี่ยนิคมเกษตรมีอะไรบ้างหนึ่ง ถ้าผ่านนาข้าวก็เป็นนิคมเกษตรข้าวผ่านไร่อ้อยก็เป็นนิคมเกษตรอ้อยผ่านมันสำปะหลังเป็นนิคมเกษตรมันสำปะหลังผ่านยางพาราเป็นนิคมเกษตรยางพาราในนิคมนี้จะมีอะไรบ้างหนึ่งจะมีโรงงานปุ๋ยที่เป็นเครือข่ายของนิคมสองเนี่ยจะมีศูนย์โดรนแห่งชาติศูนย์โดรนนี่เอาไว้อะไรโรยปุ๋ยโรยยาฆ่าแมลง โดรนหนึ่งตัวสามารถโรยได้100ไร่ทำให้มันลดต้นทุนการผลิตสามเนี่ยศูนย์รถเก็บเกี่ยว ทั้งข้าวทั้งมันสำปะหลังทั้งอ้อยต้องใช้รถเก็บเกี่ยวรถเก็บเกี่ยว1คันทำงาน1ชั่วโมงทดแทนแรงงานคนได้300คน
ค่ะ
4ที่เป็นทีเด็ดของนิคมที่ทำให้เกษตรกรลืมตาอ้าปากแล้วรวยแน่ คือใบส่งออก
อืม
นะเพราะว่าถ้า นิคมเกษตรนี้มีใบส่งออกด้วยเท่ากับเกษตรกรเป็นทั้งผู้ปลูกกับผู้ขายเอง โรงสีข้าวโรงแป้งมันโรงน้ำตาลหรือโรงงานปุ๋ยจะต้องมาเป็นเครือข่ายของนิคมไม่มีสิทธิ์หือไม่มีสิทธิ์อือ นี่เกษตรกรนิคมสามารถต่อรองราคาได้ไม่ใช่ว่าขายข้าวเปลือกและให้โรงสีซื้อแล้วไปขายข้าวสารแพงไม่ใช่ต่อไปพวกนี้องค์คาพยพพวกนี้จะเป็นแค่ส่วนประกอบหนึ่งของนิคมเกษ
อืม ค่ะ
ตรกรได้เต็มๆผมจะทำคือหนึ่งถ้าพรรคเศรษฐกิจได้เป็นรัฐบาล ผมจะเซ็น MOU กับรัฐบาลจีน
ค่ะ
ภายใน1เดือน ในการที่จะร่วมมือกันสร้างรถไฟความเร็วสูง นะ MOU เนี่ยสร้างแต่ผมจะมี MOU พ่วงอีก2ใบคือ1 MOU รัฐบาลไทยจีนเรื่องการท่องเที่ยว2ความร่วมมือรัฐบาลไทยจีนเรื่องการซื้อสินค้าเกษตร และก็จะเป็นการซื้อสินค้าเกษตรล่วงหน้านะคุณเมย์
ค่ะ
นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นรัฐบาลจีนรัฐบาลไทยลงทุนร่วมกัน2เป็นการแบ่งปันผลกำไรไม่ใช่สัมปทาน3เนี่ยไม่มีเงินใต้โต๊ะ 100%
อืม
เพราะฉะนั้นอำนาจต่อรองเราสูงคุณเมย์เราเนี่ยเสียสมดุลทางยุทธศาสตร์ไปแล้วเมื่อปี 2562 เพราะว่าเราเนี่ยไปเซ็นสัญญา
ค่ะ
อินโดแปซิฟิกสนธิสัญญาอินโดแปซิฟิกกับสหรัฐเมื่อปี 2562 ในสนธิสัญญาอินโดแปซิฟิกเนี่ยประกาศไว้เลยว่า จีนเนี่ยเป็นภัยคุกคามของโลก เพราะนั้นพอเราไปเซ็นกับสหรัฐเท่ากับเราประกาศว่าจีนเป็นศัตรูกับเรา เพราะนั้นวันนี้พรรคเศรษฐกิจเลยสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์ใหม่ก็คือเราก็ไปร่วมมือกับจีนทางด้านเศรษฐกิจไง
อืม
สร้างรถไฟความเร็วสูงกับโอเชียนลิงก์ซึ่งเป็นประโยชน์ของประเทศด้วยไอ้เราไปเซ็นสนธิสัญญาอินโดแปซิฟิกเนี่ยเรียกจรวดอย่างเดียว
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าท่านได้ไม่ถึงเนี่ยท่านสมมุติได้เข้าสภาไปท่านจะทำอะไรอะคะ
อ้าว
เพราะมันไม่มีนโยบายที่ท่านจะผลักดันแล้วอะ
มันก็มีสองอย่างก็คือไม่เป็นฝ่ายค้านก็เป็นพรรคร่วมแล้วก็ไปทำตามที่แกนนำเขาสั่ง
อืม
ก็คุณเป็นรัฐบาลพรรคร่วมคุณก็ต้องตามแกนนำของพรรคหลักถูกไหมฮะ
ก็คือ1ผลักดันนโยบายหรือ2ไม่ได้ทำเลยแล้วก็เข้าไปเป็นฝ่ายค้าน
ใช่ ก็เป็นฝ่ายค้าน
เอางี้ท่านจับมือกับใครได้ท่านจับมือกับใคร
ไม่ผมไม่จับกับใครทั้งนั้นเพราะว่าผมไม่กล้าดูถูกประชาชนประชาชนอาจจะไม่เลือกพรรคผมก็ได้หรืออาจจะเลือกพรรคผมได้เสียงข้างมากตามที่ผม ขอก็ได้ ใช่ไหมมันเป็นไปได้หมดคุณเมย์การเลือกตั้งคุณเห็นว่าล่ะเอานี้คราวที่แล้วมีใครเชื่อมั่งว่าพรรคประชาชนจะได้เสียงข้างมากทุกคนก็บอกเพื่อไทยมาแน่ พลิกปั๊บเป็นไงเสร็จ
ค่ะ
ถูกไหมครับมันเกิดขึ้นได้คุณเมย์ในระบอบประชาธิปไตยแล้วโดยเฉพาะงวดนี้ 50% ไม่เลือกใคร
อืม
ตอนนี้ยังไม่ตัดสินใจเลือกใคร
ค่ะ
75% จะไม่เลือกคนเก่าคือผมออกนโยบายคุณเมย์ต้องเข้าใจนะ ผมตั้งใจไปผลักดันจริงๆผมถึงออกนโยบายหลักๆมา4ข้อแล้วผมไม่ได้โกหกประชาชนเพราะอะไรผมแสดงเห็นแล้วว่า1 ถึง 9รับผิดชอบข้อ3ข้อ4 ผมเนี่ยเข้าเบอร์10รัฐนายกไม่จำเป็นต้องเป็นสสนะ
ค่ะ ค่ะ
ผมมุ่งจะทำงานนโยบายผมจะผลักดันข้อ1ข้อ2คุณต้องคิดแบบนี้ไอ้ความคิดแบบแย่ๆเนี่ยว่าไอ้เบอร์1ของพรรคเนี่ยจะต้องเป็นหัวหน้าพรรคหรือเป็นนายทุนพรรค
อืม
ซึ่งอันนี้มันจบตั้งแต่คุณคิดแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมผมมาคิดของผมแบบนี้ว่าถ้าผมอยู่เบอร์1เบอร์2แล้วคนบอกไอ้เรื่องรังสี ผมได้ไป2คนผมไม่ทำอะไรคุณเห็นไหมพรรคเล็กๆก็เป็นตัวตลกอ่ะ
อืม
นะเที่ยวไปประท้วงไปอะไรเขาในสภาซึ่งเป็นตัวเกะกะด้วยซ้ำไป
ค่ะ
2เนี่ย นโยบายของผมเนี่ยผมชัดเจนไงว่า2ข้อเป็นนิติบัญญัติอีก2ข้อเป็นบริหาร
ค่ะ
นะแล้วไอ้การที่คุณเอาเบอร์ต้นๆไปในทุนของพรรคและประเทศนี้ได้อะไร
อืม
แล้วผมไม่ได้กะว่าผมจะมาเล่นการเมืองว่าได้5เสียง10เสียงนะ ผมตั้งใจว่าถ้าผมจะทำให้ประเทศนี้รอดจากวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตคอร์รัปชันวิกฤตความมั่นคงซึ่งผมจะต้องฟาดฟันกับไอ้ฮุนเซนนี่ว่าไอ้ฮุนเซนบอกมันจะเล่นเกมยาวกับเราแต่ถ้าผมเป็นรัฐบาลผมจะเล่นเกมสั้นกับมันรอบเนี้ยแต่ผมไม่บอกผมจะเล่นเกมสั้นกับมันยังไงกันผมมีวิธีเพราะนั้นถ้าคุณไม่ได้เสียงข้างมากคุณจบแล้วด้วยนโยบายผมนี่ผมชัดเจน
ค่ะ ค่ะ พรรคเศรษฐกิจของพลเอกรังสีจะมีเรื่องแก้112ไหมคะ
ไม่มีแน่นอน เพราะชีวิตผมเกิดมาเนี่ยไม่เคยที่จะเดือดร้อนกับมาตรา112ถ้าคุณไม่ปากหมาเอาง่ายๆเอาง่ายๆเลยผมพูดง่ายๆ
ค่ะ ไม่มีนโยบายแก้เรื่องนี้แน่นอน
โธ่ผมเป็นทหาร
อืม
แล้วผมไม่เคยที่ผมเดือดร้อน112แล้วผมบอกไงประชาชนด้วยถ้าคุณไม่ปากหมาให้อย่างคุณจะไปเดือดร้อนเรื่องอะไร
ค่ะ
2เนี่ย MOU 43 44ผมยกเลิกทันที
อืม
เพราะว่ามันมีปัญหาว่าคุณใช้แผนที่คนละมาตราส่วน ในแผนที่ในการแบ่งปักปันทางบกคุณใช้1 ต่อ 50,000ไอ้คุณเซนไม่ใช้1 ต่อ 200,000คุยชาตินี้ก็ไม่จบ
อืม
3 MOU 44ต้องยกเลิกเพราะอะไรเราเป็นสมาชิกของอันคลอสองค์กรที่เขาเป็นคนจัดการเรื่องพื้นที่ทางทะเลกำหนดลายทวีปกำหนดเขตเศรษฐกิจจำเพาะกำหนดเขตทะเลต่อเนื่อง ไอ้คุณเซนมันไม่ได้เป็นนะมันจะมาคุยอะไรกับคุณ
อืม
อันนี้ต้องยกเลิกแต่ว่าการยกเลิกต้องมีเงื่อนไขว่า1มันต้องกลับมาใช้มาตรา1 ต่อ 50,000 2เนี่ยมันต้องไปสมัครเป็นสมาชิกอันคลอสแล้วใช้กฎกติกาสากลแล้วมาว่ากันตรงไหนก็ต้องตรงนั้น
ค่ะ อืมค่ะ
ผมไม่ใช่ว่าอยู่ดีเลิกนะ แต่ว่าผมจะบอกเหตุผลยกเลิกคือ1มึงยิงกู2มึงละเมิดกูมา600กว่าครั้ง
ค่ะ
แต่ว่าผมบอกว่าถ้าจะเซ็นใหม่มึงต้องใช้แผนที่1 ต่อ 50,000ต้องเป็นสมาชิกอันคลอส
ค่ะ
แต่ผมจะแจ้งยกเลิกมันไปเลย
ค่ะ
มันจะยอมรับไม่ยอมรับผมถือว่าผมแจ้งมันยกเลิกไปแล้วผมเนี่ยบอกว่าผมจะทำ4ข้อนี่ผมก็ต้องทำ4ข้อแต่ไอ้เรื่องอื่นผมก็ต้องทำตามแต่ไอ้เรื่องจ่ายเงินเนี่ยผมคงไม่มี
อืม
นะแต่ว่าผมจะไม่ตัดสวัสดิการที่มีอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าแบบนี้วันนี้ประเทศเราเนี่ยมีหนี้มหาศาล ถ้าคุณทำสองโครงการนี้ได้เราเริ่มดีขึ้นดีขึ้นไอ้สวัสดิการพวกนี้มันตามมาเองคุณเมย์
ค่ะ
แต่วันนี้เราอย่าไป พูดโกหกประชาชนเพราะเราต้องกู้เงินมาแจกตลอด
อืม
เราไม่ควรทำว่ามันเหมือนจะให้ยาพิษประชาชน
อืม
ผมทำแบบนั้นไม่ได้
ทำไมคนถึงต้องเลือกพลเอกรังสีเป็นนายกรัฐมนตรีพลเอกรังสีดีกว่าแคนดิเดต
ดีกว่า
อื่นอย่างไร
ตรงไหนฮะก็ผมนโยบายผมชัดเจนผมแก้วิกฤตเศรษฐกิจด้วยโครงการใหญ่2โครงการคุณคิดว่าผมมั่วเปล่าล่ะก็คุณก็ฟังว่ามันเป็นไปได้ไหม
ค่ะ
ผมจะแก้กฎหมายทุจริตคอร์รัปชันซึ่งทุกคนบ่นตลอดว่า เนี่ยมันโกงกันทั่วบ้านทั่วเมืองทำอะไรก็ไม่ได้นะแล้วก็ไม่รู้จะเลือกใครมันก็คงเหมือนกันหมดก็ลองเลือกพลเอกรังสีดูเนี่ยว่าไอ้2ข้อนี้ถ้าได้ผมได้เสียงข้างมากจะเกิดขึ้นไหม คุณเมย์รู้ป่ะผมวางแผนนะที่ปรึกษาทางกฎหมายผมเพราะไอ้กรรมาธิการเนี่ยไอ้1 ถึง 9เนี่ยมันต้องไปเป็นกรรมาธิการไอ้กรรมาธิการเนี่ยมันต้องเชิญผู้ทรงคุณวุฒิมาช่วยเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรเนี่ย
ค่ะ
เขาวางแผนกับผมแล้วว่าเขาสามารถเสร็จได้ใน1 ปี 1 ปีนี่หมายถึงว่าไอ้โทษคอร์รัปชันมหาชีวิตเนี่ยอาจจะเสร็จเร็วกว่าเพราะมันง่าย
ค่ะ
แค่แก้ไม่กี่มาตราแต่ไอ้ปรับปรุงกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเพราะว่าตำรวจเนี่ยผมจะเอาอำนาจสอบสวนออกเหลืออำนาจ จับกุมกับสืบสวนแล้วผมจะตั้งกรมนิติเวชกลางขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่สอบสวนกับรวบรวมคดีหลักฐานทั้งนิติวิทยาศาสตร์กับพยานหลักฐานบุคคลเอกสารซึ่งอันเนี้ยจะไปคู่กันเพื่อส่งให้อัยการซึ่งอันเนี้ยมันตั้งกรมใหม่เนี่ยมันจะต้องใช้เวลาพูดตามตรงนะวันเนี้ยมีคนมา รับปากผมเรียบร้อยแต่คนไทยตอนเนี้ยเขาไม่อยากจะเข้ามาเปลืองตัวเพราะเขารู้ว่าเมืองไทยเนี่ยการเมืองมันสกปรกพอคุณเข้ามามันไปด่าเขาแล้ว
อ่า อืม
เขายังไม่ได้ทำเลยคือเขาตัดแต่ตัดขาคุณน่ะ ถ้าผมไม่มีผมจะกล้ามาออกนโยบายนี้ได้ไง
อืม
คุณเมย์ลืมนะผมราชการมาถึงพลเอกคุณคิดว่าผมไม่มียุทธศาสตร์
อืม
ทหารเนี่ยจอมยุทธศาสตร์เลยผมบอกฮะ
แต่เราเห็นพรรคอื่นเขาเปิดตัวโอ้นี่มือเศรษฐกิจนี่มือที่
พรรคไหนมีเปิดตัวมีใครบ้างอ่ะ
เอาแหมภูมิใจไทยไงคะท่านเปิดตัว
ก็มีคุณสจีกับคุณ
คุณเอกนิติดูเรื่องของ
รู้แบบว่าอดีตสามีคุณสจีมาอยู่กับผมแล้วตอนนี้คุณเจสันน่ะ
เศรษฐกิจ อ้าว เหรอคะ
อดีตสามีเก่าแก
มาดูเรื่องเศรษฐกิจ
ใช่มาช่วยดูแล้วผมมีอีก
อ่า
ดร. อาร์มดร.หลายคนแต่ผมจะเปิดตัวเพื่อให้เขาเป็นเป้าได้ไง
ค่ะ อืมไม่คิดว่าเปิดตัวเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนนะคะว่าเลือกว่าใคร
โอ้คุณเมย์เชื่อผมเหอะ เครดิตมันอยู่ที่คนพูด
อ่า
คุณจะมานั่ง3คนคุณเป็นคน18มงกุฎเขาจะเชื่อคุณเหรอเขาก็มองพวกนี้เป็น18มงกุฎด้วย
เออ
จริงหรือเปล่าครับ
ค่ะ
คุณเชื่อผมเหรอผมกล้าลงมาเล่นขนาดนี้เปิดตัวไอ้นโยบายนี้ผมจะมั่วได้ไงอ่ะสมมติคนให้ผมเสียงข้างมากผมทำไม่ได้คุณว่าผมนั่งได้ไหม
มีข่าวว่าท่านคือพรรคสาขาของพรรคประชาชนพรรคส้มจริงหรือไม่จริงช่วยยืนยันด้วยครับ
ก็คุณดูเนี่ยว่าผมออกรายการน่ะกระเท้งกับช่อเนี่ยคุณว่าจะร่วมกันได้ไหม
เออ
นะครับแล้วก็คริสโปตนันเนี่ยเขาออกมาจากพรรคส้มเนี่ยตั้งแต่เขาทะเลาะกับธนาธรในเรื่องอะไรฮะอุดมการณ์มันไม่ตรงกัน แล้วตอนมันก็เป็นพิสูจน์ทราบแล้วว่าตอนที่คริสก็มาตั้งพรรคไอ้พวกเส้นด้ายเนี่ยมันสอบตกทั้งพรรคกันเมื่อปี66อ่ะ
อืม
แล้วผมถามว่าแล้วธนาธรเนี่ยได้มา143เสียงพรรคส้มเนี่ย นะเขาเอาพวกกลุ่มนี้เข้าไปช่วยงานมันไม่ได้ช่วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าเขาไม่เกี่ยวข้องกันหรอกแต่เผอิญว่าวันนี้คือพอพรรคเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มมีคนรู้จักก็ต้องโดนโจมตีนี่ผมถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่มันไม่แฟร์
ค่ะ ค่ะ
เพราะเขาทะเลาะกันมาแบบเละตุ้มเป๊ะแล้วคุณเห็นไหมผมกับเท้งไปไง
อืม
โอ้โถ
นี่เป็นภาพลบไหมท่านคิดยังไง
ถ้าผมคุมอารมณ์ไม่อยู่นะวันนั้นนะผมอาจจะลุกขึ้นมาเตะไปแล้ว
เออ
ถูกไหมเพราะอยู่ดีคุณมาด่ากองทัพอ่ะ
เออ
แล้วผมเป็นพลเอกผมนั่งเป็นหัวต่ออยู่แล้วผมรู้ความจริงไง คราวนี้ผมเสียงดังก็เป็นอย่างนี้ผมเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วคุณรู้ว่าลูกน้องผมว่าวันไหนถ้าผมพูดเพราะมันกลัวผมนะ
เออทำไมอะคะ
ก็ไม่รู้ผมโกรธไง
อ๋อคือเป็นคนเสียงดัง
คุณเวลาคุณสั่งแถวทหารนะทหารลูกน้องคุณยืนอยู่1,000 คนนะ
อืม
คุณรู้บางทีพูดไปไมค์มันไม่ดังอ่ะ
อืม
ผมบางทีนะผมบอกมันยกไมค์ออกผมตะโกนเนี่ยได้ยินหมดอ่ะ
ค่ะ
เพราะผมเป็นคนอย่างนี้ไง
อืมแต่จริงๆไม่มีอะไรใช่ไหมคะ
แล้วจริง โธ่ผมเคยมีประวัติที่ไหนอ่ะคุณเมย์
อืมค่ะ
ใช่ไหมแล้วผมเนี่ยเป็นคนแบบ ใครที่อยู่กับผมคุณเมย์ก็รู้อ่ะผมพูดกับคุณเมย์เนี่ยผมก็เสียงดัง
อ่ะใช่ใช่ค่ะใช่
ใช่แต่ว่าผมเป็นคนพูดเสียงดังแต่มีสาระแล้วไม่ก้าวร้าวนะ
อืมแต่ไม่ได้มีอะไรคาใจกับพรรคประชาชนหรือคุณเท้งใช่ไหมคะ
ไม่มีก็คือแบบนี้การดีเบตเนี่ยเมื่อเขาพูดผิดเราก็มีสิทธิ์ที่เราจะโต้แย้งใช่ไหมประชาชนตัดสินผมไม่ได้ว่าอะไรหรอก
ค่ะ
ก็แล้วผมก็จบแค่นั้นผมมีต่อความยาวสาวความยืดที่ไหน
กับอีกประเด็นหนึ่งที่มาต่อเนื่องจากเวทีดีเบตนะคะท่านก็คือประเด็นเรื่องที่ว่าเอ๊ะจริงๆตอนที่ท่านบริหารงานช่อง5อยู่ก็บอกว่าสตง.เข้าไปตรวจสอบไม่ได้แล้วก็เป็นการรับเงินจากสหรัฐอเมริกาอาจจะมีบางคนตั้งคำถามมาว่านี่ขนาดบริหารในหน่วยงานยังไม่โปร่งใสเลยแล้วจะมั่นใจในการที่ท่านมาบริหารประเทศไหม
ไม่ใช่ไม่โปร่งใส คุณเข้าใจไหมว่า ไอ้การตั้งช่อง5เนี่ย
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเราอยู่ฝ่ายประชาธิปไตย
อืม
อีกฝ่ายก็ฝ่ายคอมมิวนิสต์มันเป็นสงครามเย็น
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเราไม่มีสื่อสหรัฐเนี่ยเขาอยู่กับเราเขาก็เอางบประมาณส่วนหนึ่งให้เรามาตั้งสถานีโทรทัศน์ที่ว่าช่อง5เนี่ย
ค่ะ
เป็นของกองทัพบกเอาไว้ฝึกงานทหารด้วยในเรื่องการป๊อปปากันด้ามันสู้กันตอนนั้นน่ะก็มีแค่นั้นน่ะแล้วช่อง5มันก็เติบโตมาเองแต่การที่สตง.ตรวจไม่ได้เนี่ยเพราะกฎหมายเนี่ยเขาไม่ได้ให้สตง.เข้ามามีสิทธิ์ตรวจเนื่องจากว่า ช่อง5เนี่ยไม่ได้ใช้งบประมาณแผ่นดิน
อืม
ผมกำลังพูดแบบนั้นแต่ว่าหน่วยงานอื่นสตง.ก็เข้าหมดนะคุณเมย์แต่ผมเบื่อรำคาญว่าตรวจสอบไม่ตรวจสอบก็คุณเอาเรื่องเท็จไปเล่าให้ประชาชนฟัง
อืม ค่ะ
เพราะตามกฎหมายมันตรวจไม่ได้ไงคุณเมย์
เพราะว่าไม่ได้ใช้เงินงบประมาณแผ่นดิน
ก็ ถูกก็ว่ากันตามกฎหมาย
แต่ถือเป็นหน่วยงานของภาครัฐไหมคะเพราะอยู่ในกองทัพไหมคะ
ไม่เป็นฮะ ไม่ได้เป็นหน่วยงานคือใช้ที่กองทัพบก
ค่ะ
แต่ว่าช่อง5เนี่ยได้ใบอนุญาตในการทำกิจการเนี่ยจากกสทช.นะ
ค่ะ
ประเภท2
เอาไหนๆพูดช่อง5เลยอีกนิดนึงนะคะก่อนที่เราจะพักเบรกกันนิดนึงนะคะมีประเด็นถามว่าคุณผู้ชมถามเข้ามาบอกว่าสมัยที่ท่านบริหารช่อง5เนี่ยก็อวยรัสเซียจนกระทั่งมีปัญหากับนานาชาติมาเล่นงานตรงนี้
ไม่ใช่ผมไม่ได้อวยรัสเซียกำลังเข้าใจผิด
ที่ตอนนั้นรัสเซียยูเครนจนท่านลาออกอะ
ไม่ผมเล่าให้ฟังความจริง ประเทศไทยเนี่ยสื่อเนี่ยต้องซื้อข่าวจากรอยเตอร์ ช่อง5ต้องจ่ายปี2.2 ล้าน
ค่ะ
วันนั้นมีสงครามยูเครน ทางรัสเซีย ทางจีนทางอิหร่านเนี่ยเขาก็มาถามผมว่า สื่อกองทัพบกแบบเนี้ย ยินดีไหมถ้าเขาจะเอาข่าวอีกด้านออก เขาให้ฟรีแล้วผมก็มีข้อแม้ว่าการออกเนี่ยคุณต้องแปลเป็น
ค่ะ
closed caption เป็นไทยแล้วคุณผมจะพิมพ์ว่ามาจากสถานทูตจีนประจำประเทศไทยอิหร่านประจำประเทศไทย เพื่อให้ประชาชนฟังสองข้าง
อืม ค่ะ
มีเท่านั้นเองฮะ ทำไมเราต้องเอาเฉพาะข่าวตะวันตกออกอ่ะ
อืม
ก็แฟร์ๆไงแล้วเขายอมรับผิดชอบนะ
ค่ะ
เอกทูตเขาแล้วเขาเป็นเอกทูตเขาเป็นตัวแทนประเทศเขาเขามาติดต่อผมแล้วผมจะทำยังไง
อืม
แล้วมันเกิดรันลกมันจริงแล้วเขาก็ยืนยันด้วยว่าเขายอมที่จะบอกเลยว่าภาพเนี่ยมาจาก ได้การรับรองจากสถานทูตจีนประจำประเทศไทยอิหร่านประจำประเทศไทย
ค่ะ
รัสเซียประจำประเทศไทย
แล้วตอนนั้นท่านลาออกเพราะปัญหานี้จริงไหมคะ
ประชาชนตัดสิน อะไรฮะ
ท่านลาออกเพราะปัญหานี้ไหมคะ
ไม่ใช่ผมลาออกว่าผมรำคาญ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าผมเนี่ยทำงานเนี่ยเอาถ้าเกิดออกไม่ได้เนี่ยแล้วออกอีกด้านอย่างเดียวแล้วอีกด้านหนึ่งเราก็รู้มันป๊อปกันด้าเนี่ย
อืม ค่ะ
คุณว่าผมโกหกประชาชนไหม
อืม
ผมไม่ต้องการแบบนั้นนะครับและที่ใครบอกผมทำงานช่อง5เจ๊งคุณไปเช็คดูป่ะ
อ่า
ช่อง5เนี่ยผมใช้เงินนะจ่ายภาษีคุณถามคุณเอกนิติก็ได้นิติทันตภาพตอนนั้นเป็นอธิบดีกรมสรรพากร
ค่ะ
ว่ายุคไหนที่สร้างให้ช่อง5ไม่เสียภาษี
อ่า
ผมเนี่ยเป็นคนเคลียร์ภาษีทั้งหมดของช่อง5คุณรู้ป่ะ100 กว่าล้าน
เออเนี่ยแหละ
ตอนหลังเนี่ยผมจ่ายแล้วเคลียร์หมดเนี่ยเหลือ30 กว่าล้าน
ค่ะนี่พลเอกรังสีชี้แจงให้คุณผู้ชมฟังเกี่ยวกับประเด็นต่างๆเหล่านี้แล้ว
ว่าคุณรู้ว่าผมอ่ะรถถ่ายทอดเนี่ยพัง 7-8 คันผมทำกำไรได้400 กว่า600 ล้าน
โอเค
2 ปีเนี่ยผมเอามาซ่อมหมดคุณไปถามคนช่อง5ดู
ได้